แล้วบักมี่ บักเขือคืน บักต้น บักพร้าวหลอดนี่แล้ว อ๋อฮอย โอ้ยนะ ขนาดผมไม่ใช่นักร้อง โอ้ย ทำท่าร้องครับนะ เอาวันนี้ไอ้หนุ่มเสียงแสบแหบ ผิดพลาดแล้ว เอาวันนี้ไอ้หนุ่มเสียงแหบ สี่บักอย่างแซ่บประจำหมู่บ้าน รายงานตัวอีกครั้งครับผม <laughs> โอ้ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเหมือนเดิมครับเนาะ นี่ครับ นี่คือผลงานนะครับ ไม่ใช่ผลผลิตหรือผลพวงหรือผลไม้ นี่ครับ โอ้ นี่คือผลงานของผมครับ นี่มันคือไปปักเบ็ด โอ้ น้ำตาจะไหลหลั่ง ทำหนักงาน โอ้ ทำงานทั้งปีทั้งชาติครับเนาะ นี่แหละครับ หน้าป่าไปหาปลา หน้าเห็ดไปหาเห็ด ถ้าน่ารักผมก็อยากไปอยู่นะ <laughs> โอเคนะ เข้าเรื่องเข้าราวเลยครับเนาะ อันนี้ครับ ผู้บ่าวปักเบ็ดนะ เหยื่อจะเป็นเหยื่อไส้เดือนดินครับเนาะ โอ้ แต่ละตัวเนี่ย เอาพอดีแก้ พอดี เอาพอดีกิน พอดี โอ้ หลงเนาะ หลง หลง ผมหลง นี่ครับ จะเป็นปลาช่อนนาครับ ปลาช่อนมีเกล็ดนะครับนะ ถ้าปลาช่อนไม่มีเกล็ดมาเอากับผม <laughs> อันนี้จะเป็นปลาไหลนะครับ โอ้ ตัวเล็กๆ ได้ตัวใหญ่โดนครับเนาะ ได้อยู่ ได้อยู่เด้อ นี่แหละครับเนาะ หลังจากเรานำไปขายแล้วก็เหลือกินแล้วก็มาทำนี่ครับนี่ เขาทำว่าปลาแดดเดียวครับ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่งกว่าจะได้มานี่ โอ้ย นะ ไม่ต้องพูด <laughs> นี่ครับนะ เอ้ย มึงเนี่ยครับ มึงเนี่ย อันนี้จะเป็นปลาช่อน เขาเรียกว่าปลาใหม่นะครับเนาะ นี่แล้ว โอ้ย นี่ครับ ตัวเล็กๆ ครับเนาะ เล็กได้ใหญ่โดนอย่างที่ผมบอกครับ อันนี้จะเป็นปลาดุกนานะ อะไรเอ่ย ถาม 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 ปลาอะไรเกิดมาแล้วแก่เลยครับนะ ติ๊กตอก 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 บอกดีไหมนะ ไม่บอกปล่อยให้งง โอ้ ไม่เอาละ ถามต้องบอกครับนะ นี่แหละปลาดุกนะ ว่าเกิดมาแล้วมีหนวดแก่เลย แป๊ว <laughs> ขำไหม ไม่ขำผมขำเองก็ได้ <laughs> เติร์ด โอเคนะครับเนาะ ขำๆ ตอนเช้านะ ถ่ายมาฝากพี่ฝากน้องลุงป้าน้าอาคือเก่า <laughs> อันนี้นะครับนะ ผมขอการจบการรายงานดีกว่านะครับเนาะ วันนี้ไอ้หนุ่มเสียงแหบสี่บักอย่างแซ่บประจำหมู่บ้าน บ๊ายบาย